ละครล็อตหน้าช่องเจ็ด ข้อมูลข่าวจากทาง daradaily เปิดโผปัง จับตาละครล็อตใหม่ ช่อง เจ็ด เอช ดี คู่พระนางเคมีตรงกัน เผลอแป๊บเดียว เวลาเดินไวมาก เมื่อละครที่ลงจอในช่วงเดือนที่ผ่านมา เตรียมลาจออีกไม่นาน วันนี้ขอนั่งรถไฟฟ้าไปเทียบท่าวิกหมอชิต หลังจากละครเรื่องฟ้ามีตะวัน เงาบุญ และสิงห์สั่งป่า ใกล้ลาจอ ก็ขอจับตาละครเรื่องใหม่ สาม เรื่อง สามรส ที่เตรียมเคาะลงจอ ฟาดความสนุก เรื่องแรกเป็นละครรีเมค รหัสริษยา รังสรรค์ผลงานโดยค่ายดาราวิดีโอ การพบกันครั้งแรกของแบงค์อาทิตย์ และพิงค์พลอยประภาวดี เรื่องถัดมาคาดว่าเป็นละครบู๊ เรื่องล่าท้าชน การันตีฝีมือสุดมันโดย โอลิเวอร์ บีเวอร์ จับคู่ควงปืนกันอีกครั้งของเอสกันตพงศ์และเปรี้ยวทัศนียา ปิดท้าย ละครแม่มาแล้ว จากศัตรูสู่หัวใจ ผลงานของค่ายมุมใหม่ คว้าอ้ำพัชราภา มาประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องมิกทองระย้า ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็น สาม เรื่อง สามรส ตามที่คาดไว้หรือไม่ ก็ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลข่าวจากทาง daradaily ด้วยนะคะ ซึ่งละครล็อตหน้าของทางช่องเจ็ด จะเป็นตามที่ทาง daradaily เขาได้คาดเดาไว้หรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ เมื่อทางช่องออกมายิงทีเซอร์ ทาง daradaily เขาได้คาดเดาว่าเรื่องรหัสริษยาจะออกอากาศทุกคืนวันจันทร์และวันอังคาร ต่อจากฟ้ามีตะวัน และละครเรื่องล่าท้าชน จะมาต่อจากละครเรื่องเงาบุญที่ออกอากาศทุกคืนวันพุธและวันพฤหัส ซึ่งจะเป็นตามนี้ไหม ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ อันนี้แน่นอนแล้ว เพราะว่าทางช่องก็ได้ยิงทีเซอร์ และบอกวันออกอากาศแล้วด้วย ก็คือวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ ซึ่งสัปดาห์หน้าเมื่อละครเรื่องฟ้ามีตะวัน และเงาบุญออนแอร์ ทางช่องก็คงจะยิงทีเซอร์ ละครที่จะมาแทนให้เราได้ทราบกันแล้วแหละ ซึ่งถ้าไม่ตรงตามที่ทาง daradaily เขาคาดเดามา ทางช่องของเราก็จะมาอัปเดตใหม่อีกทีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตามที่ทาง daradaily เขาคาดเดามา พวกคุณคิดว่าโอเคไหมกับละครล็อตหน้า แล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป